อ่ะไปข้อเจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสองก็บอกว่าโยนวัตถุก้อนหนึ่งอีกแล้วเหรอ โยนวัตถุก้อนหนึ่งขึ้นไปในแนวดิ่งในอากาศด้วยความเร็วค่าหนึ่ง ไม่ได้ให้ความเร็วต้นมาด้วยนะ โยนขึ้นในแนวดิ่งด้วยความเร็วค่าหนึ่ง วัตถุขึ้นไปได้สูงสุด แปดสิบ เมตร ต่อมาอีกหนึ่งวิอ่านดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุขึ้นไปได้แปดสิบเมตรต่อวินะไม่ใช่นะวัตถุขึ้นไปได้แปดสิบเมตรต่อมาอีกหนึ่งวินาทีอีกหนึ่งวินาทีโยนอีกก้อนหนึ่งขึ้นไปจากที่เดิมด้วยความเร็วเท่ากันอืมโยนด้วยความเร็วต้นเท่ากัน เมื่อไหร่และที่ไหนวัตถุทั้งสองจึงจะพบกัน ก็ไม่รู้ดิก็ไปหาเอง <laughs> จะอยากรู้ไปทำไมอะเนี่ย อ่ะวาดรูปประกอบเหตุการณ์อีกแล้ว คราวนี้โยนที่เดียวกันนะ ไม่มีหน้าผาละ ก็เป็นพื้นธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามีวัตถุสองก้อน เอาก้อนแรกก่อนก้อนแรก โยนวัตถุขึ้นไปด้วยความเร็วต้นค่าหนึ่ง ค่าอันไหนไม่รู้ แต่บอกมาว่ามันจะขึ้นไปได้สูงสุด แปดสิบ เมตร คือขึ้นไปแล้วมันก็ต้องตกกลับลงมาใช่ไหมมันจะขึ้นไปแล้วก็ไปแล้วไปเลยนะ ขึ้นไปแล้วก็ตกกลับลงมาเนี่ย แต่ว่าขึ้นไปได้สูงสุด แปดสิบ เมตร อ่ะดังนั้นพี่ก็สมมติแล้วกันว่าให้มันขึ้นไปประมาณนี้ นี่คือ แปดสิบ เมตร แปดสิบ เมตร เอาแค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งเอาวัตถุก้อนที่สองมา เดี๋ยวพี่ต้องระบุหมายเลขด้วย เดี๋ยวจะสับสน อันนี้ก้อนแรกแล้วกัน ไอ้การที่บอกว่าโยนขึ้นไปแล้วขึ้นไปได้สูงสุด แปดสิบ เมตรเนี่ย มันจะให้ข้อมูลอะไรกับเรา ความหมายเขาอะความหมายเขาอะความหมายเขาก็คือเขาจะให้เราหาความเร็วต้นก่อน เพราะว่าที่จุดสูงสุดอะความเร็วปลายเป็นศูนย์เสมอไงจำได้ไหมอะจำได้นะจำได้นะเออดังนั้นเดี๋ยวคิดก้อนนี้ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาก้อนที่สองต่อ มาที่จุดสูงสุดนะ ความเร็วปลายมันจะเป็นศูนย์ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะรู้ v รู้ s รู้ g หา u สูตรไหนอ่ะสูตรไหนอ่ะ v u s g สูตรไหนก็ได้ที่ไม่มีเวลา สูตรไหนที่ไม่มีเวลา มีอยู่มีอยู่สูตรเดียวหรือเปล่าที่ไม่มีเวลา v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง gs เออมันมีสูตรเดียวนี่หว่าที่ไม่มีเวลานอกนั้นมีเวลาหมดเลย ก็จัดไปสิครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง gs แล้วก็แทนค่าลงไป v ก็เป็นศูนย์ u ก็ไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ส่วน g เนี่ย โยนขึ้นปุ๊บติดลบปั๊บ แล้วก็ s ก็คือแปดสิบ อืม แค่เนี้ยก็จะได้ u แล้ว เดี๋ยวย้ายข้างก่อน เอ่อ อะไรเนี่ย สองคูณสิบคูณแปดสิบ แปดสิบคูณสิบก็แปดร้อย แปดร้อยคูณสองก็พันหก อ่ะ ย้ายมาเป็นบวก u กำลังสองเท่ากับพันหก อุ้ย u ดิ แล้ว u เดียวจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ถอดรูทใช่ไหม ก็คงจะเป็น สี่สิบละมั้งนะ สี่สิบไหม สี่สิบนะ สี่สิบกำลังสองได้พันหกนะ อ่ะ จริงๆเนี่ยเขาที่ผ่านมาข้อแรกๆเนี่ย มันง่ายก็ทำแค่นี้ แต่ว่าข้อเนี้ยมีการเพิ่มวัตถุอีกก้อนหนึ่งเข้าไปด้วยไง ก็ค่อยๆเพิ่มความยากเข้าไป คราวนี้เขาก็บอกว่า มีวัตถุอีกก้อนหนึ่ง โยนขึ้นจากที่เดียวกันด้วยความเร็วต้นเท่ากัน อ่า แต่ว่า โยนหลังจากวัตถุก้อนแรกเนี่ยผ่านไปแล้วหนึ่งวิ แล้วมันจะมาเจอกันที่ไหน เจอกันเมื่อไหร่นะ ไม่ใช่หนึ่งวินะ ไม่ใช่หนึ่งวิคือเจอกันที่หนึ่งวินะ ไม่ใช่นะ ให้จินตนาการว่าก็โยนวัตถุสองก้อน ก้อนแรกโยนไป แล้วก็อีกหนึ่งวิต่อมาก็โยนก้อนที่สองไป ตามกันไป ถามว่ามันจะชนกันที่ไหน ชนกันเมื่อไหร่ ก็จินตนาการอีกแล้วว่า เออ ถ้าโยนวัตถุก้อนแรกไปเนี่ย มันก็ต้องย้อยตกกลับลงมาใช่ไหม แล้วก็โยนวัตถุก้อนที่สองเนี่ยสวนขึ้นไป แล้วมันก็โบ๊กกันสักที่นึง อ่ะ ก็วาดรูปเพิ่มเข้าไปนะครับ คือเราต้องแบบค่อยๆแบบลำดับเหตุการณ์อะ ลำดับเหตุการณ์ไป ก็แวบ อย่างนี้แล้วกัน คือมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่ ที่แบบว่าโยนวัตถุก้อนแรกขึ้นไป แล้ววัตถุก้อนแรกอ่ะยังไปไม่ถึงจุดสูงสุดนะ แล้วโยนวัตถุก้อนที่สองตาม แล้วมาชนกัน เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันอ่ะ มันจะไปชนกันได้ไง คือก้อนแรกมันต้องย้อยตกกลับลงมาก่อน แล้วก้อนที่สองอ่ะมันค่อยโยนสวนขึ้นไปมาถึงชนกันได้นะ ไม่ใช่แบบโยนตามกันไปแล้วมาชนกันได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้น การชนกันก็จะมีกรณีเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบกรณีหน้าผา แวบ อันนี้ถือว่าเป็นก้อนที่สอง โยนสวนขึ้นไป แล้วก็โบ๊ะกันสักที่หนึ่ง ให้มันโบ๊ะกันตรงนี้ นี่ อ่ะ ถามว่าเราจะทำยังไง ทำเหมือนเดิมไหม ก็ ก็คล้ายๆกับข้อหน้าผานะ แต่ว่ามันอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าผาเนี่ยโยนสูงคนละระดับ แต่เนี่ยโยนที่ความสูงเดียวกัน ดังนั้นเวลามาเจอกันเนี่ยความหมายของการเจอกันโดยเริ่มที่จุดสตาร์ทเดียวกันเนี่ยเจอกันหมายความว่าการกระจัดเท่ากัน เออง่ายๆเลย ดังนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเราไปเจอข้อในลักษณะแบบนี้แล้วบอกว่าเจอกันเจอกันแต่ต้องเริ่มที่เดียวกันนะ หมายความว่าการกระจัดเท่ากันครับ มันจะมีวัตถุกี่ก้อนก็ช่างมันเถอะ แต่ความหมายก็คืออันนี้แหละ การกระจัด เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันมันจะเจอกันได้ไงอ่ะใช่ไหมอ่ะ มันก็ต้องอยู่ที่เดียวกัน ดังนั้นพี่ก็สมมุติแล้วกันว่าก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ได้การกระจัด เอส หนึ่ง ก้อนสองเคลื่อนที่ได้การกระจัด เอส สอง การกระจัดเท่ากันก็คือจับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง มาเท่ากัน นี่แหละเป็นเงื่อนไขที่เราสามารถเอาไปตั้งสมการได้แล้ว อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ได้จากโจทย์นี้นะ เอส หนึ่ง เท่ากับ เอส สอง แล้วเราค่อยแทนสมการการเคลื่อนที่เข้าไปอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวพี่จะแทนเข้าไปตรงเงื่อนไขนี้เลยนะ คือ เรามี S ใช่ไหม เรามี U เรามี G เราหา T สูตรไหน สูตรไหน ก็ S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสองไง เออห้าสูตรเนี่ยพี่คิดว่าก็น่าจะจำกันได้หมดแล้วอะเนาะ เรียนมาถึงขนาดนี้ก็ น่าจะจำกันได้แล้วอะ อืม ลืมเปิดเลยว่ะ อืมเปิดให้มันครบๆหน่อย มา ดังนั้น วัตถุก้อนแรกนะ ยู ที แทน U ลงไปเลยครับ เราอุตส่าห์หามาแล้ว ยู ที สี่สิบ ที บวก หนึ่งส่วนสอง G G ลบสิบนะ T กำลังสอง อันนี้ของวัตถุ ก้อนแรก อ่าย้ายมาตรงนี้จะได้ดูง่าย เรียบร้อย ต่อมา วัตถุก้อนที่สอง ความเร็วต้นเดียวกัน ความเร็วต้นเดียวกันก็ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง เหมือนกัน เอ้า แล้วถ้ามันแทนเข้าไปเท่ากัน มันก็ลบกันได้ศูนย์ดิ ใช่ไหม เพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันเลย เอ้า U ก็เท่ากัน T ก็ T เอ้า ลบกันได้ศูนย์แล้วเราจะหาอะไรอ่ะ เออ เราก็ต้องสงสัยแล้วว่า เออ ถ้าเราแทนเข้าไปเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ลบกันได้ศูนย์ ดังนั้น อันที่ถูกต้องอ่ะ คือว่า t อ่ะมันไม่เท่ากัน เราอย่าลืมสิว่าวัตถุก้อนที่สองอ่ะโยนหลังจากวัตถุก้อนแรกเคลื่อนที่ไปแล้วหนึ่งวิดังนั้นอ่ะ t มันเป็นคนละ t นะเราจะไปแทน t เดียวกันไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะสอนว่าเออถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่ต่างกันด้วยเวลาเนี่ยมันจะแทน t เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกคือ u เท่ากันก่อน อันนี้ไม่มีอะไรครับ u เท่ากัน แต่ t ของก้อนที่สองมันจะเป็นเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าก้อนแรกอ่ะเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วมันต่างกันหนึ่งวิต่างกันหนึ่งวิคืออะไรง่ายๆต่างกันหนึ่งก็คือลบหนึ่งเช่นสมมติว่าเอาเป็นวิ่งแข่งแล้วกัน เอ่อเพื่อนออกสตาร์ทก่อนเราหนึ่งวิ ถ้าเพื่อนวิ่งไปแล้วสามวิถามว่าเราวิ่งไปแล้วกี่วิ สองวิเห็นไหมก็แค่เอาหนึ่งหรือว่าเอาเวลาที่ต่างกันไปลบดังนั้นตรงเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นเลขสองอาจจะเปลี่ยนเป็นเลขสามแต่ concept ของเราง่ายมากก็แค่เอาเวลาที่ต่างกันน่ะไปลบ ดังนั้นก้อนที่สองอ่ะมันเคลื่อนที่ออกทีหลังใช่ไหมหนึ่งวิก็เอาหนึ่งอ่ะไปลบทีตอนแรก ถ้าก้อนแรกเคลื่อนที่ได้ t ก้อนที่สองก็จะเคลื่อนที่ได้ t ลบหนึ่ง โอเค อืมนั่นแหละนั่นแหละ ถามเองตอบเอง <laughs> เออแล้วก็ g นี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว g มันก็คือ g อ่ะ g มันไม่มีต่างกันนะครับ g เดียวกันอยู่บนโลกนะ แต่ว่า t กำลังสองนี่ก็ต่างกันเหมือนเดิมเป็น t ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะไม่ใช่ t กำลังสองลบหนึ่งนะ แล้วคราวนี้ก็แก้เวลาหา t เดี๋ยวค่อยๆแก้ไปแล้วกันมันรู้สึกจะแก้ยากอยู่นะเนี่ย แก้ยากยากจะแก้ อันนี้ก็ตัดกันโป๊ะเหลือลบ ห้า t กำลังสอง ตัวต่อไปก็คูณสี่สิบเข้าไปในวงเล็บอย่างนี้คูณเข้าไปคูณเข้าไป สี่สิบ t ลบสี่สิบอืม อ่ะอันต่อไปก็ตัดโชะโชะ เหลือลบ ห้า t เอ้ยลบห้าก่อน แล้วก็ในวงเล็บเนี่ยก็ต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์นะ อืมกระจายกำลังสองสมบูรณ์น่ะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง อืมค่อยๆค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบเวลาเรามีเยอะ <laughs> มา อะไรตัดได้ตัดไปก่อน สี่สิบ ที ลบ สี่สิบ ที อืมนอกนั้นก็ลบกันไม่ได้ก็ค้างไว้ครับ เดี๋ยวเรามากระจายลบห้าตัวเนี้ยเข้าไปในวงเล็บนะ คูณเข้าไปในวงเล็บ ก็จะเป็น ลบ ห้าที กำลังสอง เอ้ยกล้องอย่าเพิ่งตาย <laughs> อย่าเพิ่งตาย แล้วก็เอาลบห้าคูณเข้าไปกับลบสองก็ลบคูณลบเป็นบวก เป็น บวก สิบ ที แล้วก็ลบห้าคูณเข้าไปในวงเล็บอีก ก็เป็น ลบห้า โอเค ก็เท่านี้คูณเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อ แล้วก็ตัดเลขสิครับ โชะโอ้ย ใหญ่ไป อ่ะ โชะ โชะ เอ แล้วก็แก้เวลาหาที โอ้ ง่าย ง่ายถ้าตั้งมาได้ถึงขนาดนี้นะ เอาแล้วกล้องเป็นไรเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งตาย เอาลบสี่สิบลบห้าก็เป็นลบสี่สิบห้าลบสี่สิบห้าย้ายมาทางซ้ายก็เป็นบวก สี่สิบห้าเท่ากับ สิบที หรือทีเดียว ทีเดียวก็ สี่สิบห้าหารสิบก็เป็นทศนิยมแล้วกันเนาะ สี่จุดห้า วินาทีครับ อ่ะ สี่จุดห้า วินาทีหมายความว่า หลังจากก้อนแรกผ่านไป สี่จุดห้า วิ มันจะมาชนกับก้อนสอง หรือถ้านับที่ก้อนสองก็คือก้อนสองใช้เวลาเดินทางแค่ สามจุดห้า วิ เพราะมันต่างกันวิหนึ่งไง ดังนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะตอบแบบไหน พี่ตอบแบบก้อนแรกแล้วกันครับ ใช้เวลา สี่จุดห้า วิ จึงจะมาชนกัน โอเค แล้วก็ยังมีอีกคำถามหนึ่ง ถามเยอะจริงๆ ก็ถามว่าจะมาเจอกันที่ไหนก็คือถามได้การกระจัดเท่าไหร่นั่นแหละครับ ก็ไม่ว่าจะคิดก้อนหนึ่งหรือก้อนสองก็ได้คำตอบเดียวกัน เพราะว่าการกระจัดมันเท่ากัน ก็แทนลงไปในไหนก็ได้อะ อยากแทนในไหนอะ เออมันอันเดียวกันนะ แทน แทนในไหนก็ได้นี่หว่า แทนใน เอส หนึ่ง แล้วกัน พี่ก็แทนลงไปในสมการ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ก็คือ ยู ที เนี่ยนะ แทนลงไปนี้นะ นี่คือ เอส หนึ่ง นะ ยู ที ที คือ สี่จุดห้า ลบ ห้า ที กำลังสองไปเลยนะครับ แล้วก็คิดเลข ซึ่ง บอกตรงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์กับ สี่จุดห้า กำลังสองเลยฮะ กดเครื่องคิดเลขเถอะ <laughs> ไม่ไหวละ อ่ะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คูณกันแล้วก็ลบกันออกมาเป็น เจ็ดสิบแปดจุด เจ็ดห้า นะ เจ็ดสิบแปดจุด เจ็ดห้า เมตร อ่ะ ตอบเรียบร้อยแล้วครับนะ โอ้โห สุดจริงๆครับข้อนี้